เรียกว่าสนุกและลุ้นทุกสัปดาห์เลยทีเดียว สำหรับรายการ Last Idol Thailand Presented by True 5G Last Idol Thailand ทางช่อง 7 HD งานนี้นอกจากกระแสโอตะญี่ปุ่นจะตามติดและอินไปกับ Last Idol Thailand แล้วล่าสุดบรรดาสาวสาว ลาสต์ ไอดอล เจแปน ก็เอาใจช่วยและติดตามชมเวอร์ชั่นของไทยเหมือนกันถึงแม้จะยังไม่มีซับไตเติลภาษาญี่ปุ่นสมาชิกชั่วคราวสัปดาห์ที่ 3 ได้แก่ต้นน้ำบัณฑิตาสันตยารมณ์ม่านมุกชดาธานด่านกุล มีมี่พิมมาดาตั้งศรีรันมาแทนทยาชิชิดะ ซิโมนปุณณาสาต้นวิชา เก๋พันนิพาวงศาชัยและตาลสุดารัตน์วงกล่ำเผยความรู้สึกที่สาวสาว ลาสต์ ไอดอล ญี่ปุ่นติดตามชมรายการ Last Idol Thailand ว่า พวกเราดีใจและขอบคุณมากๆที่สาวสาว ลาสต์ ไอดอล ญี่ปุ่นติดตามชมรายการของพวกเราทั้งๆที่ยังไม่มีซับไตเติลภาษาญี่ปุ่นเลย พวกเขาเป็นต้นฉบับที่เราเคยชมผลงานของพวกเขามาก่อน จนสร้างแรงบันดาลใจให้เราตัดสินใจเข้าร่วมการแข่งขันใน Last Idol Thailand ตอนนี้ถึงพวกเราจะรู้สึกกดดันบ้าง แต่จะเปลี่ยนความรู้สึกเหล่านั้นมาเป็นพลังให้พยายามโชว์ออกมาให้ดีที่สุด เพราะอยากให้โอตะชาวไทยและญี่ปุ่นได้เห็นถึงพัฒนาการของพวกเราค่ะ